ทำไมคนที่แกร่งที่สุดกลับไม่เคยขอความเห็นใจจากใคร ทำไมเมื่อเราแกร่งขึ้น เราถึงไม่ต้องการให้คนอื่นเข้าใจเรา ทำไมความต้องการความเห็นใจกลับเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ เพราะความแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับ แต่มาจากการยอมรับตัวเอง เพราะพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการปลอบใจจากภายนอก แต่มาจากความมั่นใจจากภายใน เพราะความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ต้องการใครมาพิสูจน์ เพราะมันพิสูจน์ตัวเองได้ ในสมัยราชวงศ์ฮั่นมีนักรบคนหนึ่งชื่อเหยียนอวิน เขาเป็นคนเดียวที่กล้าต่อสู้กับกองทัพศัตรูนับหมื่น เมื่อเพื่อนทหารถามว่า ท่านไม่กลัวหรือไม่ต้องการให้เราเข้าใจความรู้สึกของท่านหรือ เหยียนอวินตอบด้วยความสงบว่า คนที่ต้องการความเข้าใจจากผู้อื่น คือคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเอง คนที่ต้องการความเห็นใจ คือคนที่ยังไม่เห็นใจตัวเอง คำกล่าวนี้เผยให้เห็นความจริงอันลึกซึ้ง ความต้องการความเห็นใจเกิดขึ้นเมื่อเรายังไม่พอแกร่งที่จะเผชิญความเจ็บปวดคนเดียว ความต้องการความเข้าใจเกิดขึ้นเมื่อเรายังไม่มั่นใจในทางเลือกของตัวเอง ความต้องการการปลอบใจเกิดขึ้นเมื่อเรายังไม่สามารถปลอบใจตัวเองได้ ในโลกการทำงานยุคปัจจุบันเราเห็นคนสองแบบ แบบแรก เมื่อเจอปัญหาหรือความผิดหวัง พวกเขาจะหาคนมาระบาย หาคนมาฟัง หาคนมาเข้าใจ พวกเขาต้องการให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาเหนื่อย รู้ว่าพวกเขาลำบาก รู้ว่าพวกเขาถูกปฏิบัติไม่ดี พวกเขาใช้เวลาและพลังงานไปกับการหาความเห็นใจมากกว่าการแก้ปัญหา แบบที่สอง เมื่อเจอปัญหาหรือความผิดหวัง พวกเขาเงียบ วิเคราะห์แล้วลงมือแก้ไข พวกเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าพวกเขาเจ็บ เพราะพวกเขาไม่ได้มองหาความเห็นใจ แต่มองหาทางออก พวกเขาใช้เวลาและพลังงานไปกับการสร้างความแกร่งมากกว่าการขอความปลอบใจ ความแตกต่างระหว่างสองแบบนี้ไม่ได้อยู่ที่ปัญหาที่เผชิญ แต่อยู่ที่วิธีการเผชิญปัญหา คนแบบแรกหาพลังจากภายนอก คนแบบที่สองสร้างพลังจากภายใน คนแบบแรกต้องการคนอื่นช่วยเหลือทางใจ คนแบบที่สองช่วยเหลือตัวเองได้ คนแบบแรกแกร่งขึ้นช้า เพราะพึ่งพาคนอื่น คนแบบที่สองแกร่งขึ้นเร็ว เพราะพึ่งพาตัวเอง ในดาวเต๋อจิงของเหลาจื้อมีข้อความว่า คนที่แกร่งแท้จริง คือคนที่ชนะตัวเองได้ การชนะตัวเองหมายถึงไม่ยอมให้ความอ่อนแอภายในตัวเอง เรียกร้องความเห็นใจจากภายนอก การชนะตัวเองหมายถึงการเปลี่ยนจากคนที่ต้องการความปลอบใจ เป็นคนที่สร้างความมั่นใจ การชนะตัวเองหมายถึงการเติบโตจากคนที่ขอความเข้าใจ เป็นคนที่เข้าใจตัวเองชัดเจน ความต้องการความเห็นใจไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นสัญญาณว่าเรายังไม่แกร่งพอ การขอความปลอบใจไม่ใช่เรื่องอาย แต่เป็นการบอกว่าเรายังต้องเติบโต การหาคนฟังไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นการแสดงว่าเรายังไม่พร้อมเดินคนเดียว แต่ถ้าเราต้องการเป็นคนที่แกร่งจริง เราต้องเริ่มฝึกตัวเองให้พึ่งพาตัวเองได้ ถ้าเราต้องการมีพลังจริง เราต้องหยุดมองหาพลังจากคนอื่น และเริ่มสร้างพลังจากตัวเอง ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จจริง เราต้องเลิกใช้เวลาไปกับการขอความเห็นใจ และเริ่มใช้เวลาไปกับการสร้างผลงาน ในยุคสามก๊กเล่าขานกันว่า กวนอูเมื่อถูกศัตรูยิงธนูพิษเข้าที่แขน เขาไม่ได้ร้องครวญไม่ได้บ่น ไม่ได้หาใครมาเห็นใจ เขานั่งเล่นหมากรุกอย่างสงบ ขณะที่หมอผ่าเนื้อขูดกระดูกออกพิษ เมื่อคนรอบข้างตกใจกับความอดทนของเขา เขากลับพูดว่า นี่เป็นเรื่องของข้า ข้าจะจัดการเองได้ นี่ไม่ใช่การอวดดีหรือการทำเป็นแข็งแกร่ง นี่คือผลลัพธ์ของการฝึกฝนจิตใจให้แกร่งจนไม่ต้องการความเห็นใจจากใคร นี่คือความแกร่งที่มาจากการเข้าใจว่า ความเจ็บปวดเป็นเรื่องของตัวเอง การแก้ไขเป็นเรื่องของตัวเอง ความสำเร็จเป็นเรื่องของตัวเอง คนที่แกร่งแท้จริงไม่ได้หมายความว่าไม่เจ็บ ไม่ผิดหวัง ไม่ลำบาก คนที่แกร่งแท้จริง หมายความว่า เจ็บแล้วไม่หาใครมาปลอบ ผิดหวังแล้วไม่หาใครมาเข้าใจ ลำบากแล้วไม่หาใครมาเห็นใจ พวกเขาจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นด้วยตัวเอง แล้วลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยตัวเองในการทำงาน คนที่แกร่งแท้จริงจะทำตัวอย่างไร เมื่อถูกหัวหน้าด่า พวกเขาไม่วิ่งไปหาเพื่อนมาฟัง แต่วิเคราะห์ว่าทำผิดจริงหรือไม่ แล้วปรับปรุงหรือโต้กลับอย่างสร้างสรรค์ เมื่อโปรเจกต์ล้มเหลว พวกเขาไม่นั่งบ่นหาคนเข้าใจ แต่วิเคราะห์สาเหตุ เรียนรู้บทเรียน แล้วเริ่มใหม่ เมื่อถูกเพื่อนร่วมงานทรยศ พวกเขาไม่หาคนมาเห็นใจ แต่ปรับกลยุทธ์ สร้างระบบป้องกัน แล้วเดินหน้าต่อ เมื่อเงินเดือนไม่ขึ้น พวกเขาไม่นั่งต่อว่าบริษัท แต่หาทางเพิ่มมูลค่าตัวเอง หรือหาโอกาสใหม่ ความแตกต่างชัดเจน คนแกร่งใช้เวลาและพลังงานไปกับแก้ปัญหา คนอ่อนแอใช้เวลาและพลังงานไปกับบ่นปัญหา คนแกร่งมองหาทางออก คนอ่อนแอมองหาใครที่จะเข้าใจ คนแกร่งสร้างความเปลี่ยนแปลง คนอ่อนแอขอความเห็นใจ คอรอจุดกลอน การเปลี่ยนจากคนที่ต้องการความเห็นใจ เป็นคนที่ไม่ต้องการความเห็นใจ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงข้ามคืน มันต้องการการฝึกฝน การสั่งสม การทำความเข้าใจตัวเองลึกซึ้งขึ้น เริ่มจากการหยุดหาคนฟังเมื่อเจอปัญหา แทนที่จะโทรหาเพื่อนมาฟังเราบ่น ให้เขียนปัญหาลงกระดาษ วิเคราะห์ แล้วหาทางแก้ แทนที่จะหาคนมาเข้าใจความรู้สึก ให้เข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อน ว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น แล้วจัดการกับมัน แทนที่จะขอความเห็นใจ ให้ถามตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจะสอนอะไรได้บ้าง จะทำให้แกร่งขึ้นได้อย่างไร ฝึกให้เป็นคนที่ให้ความเห็นใจมากกว่าขอความเห็นใจ เมื่อเราสามารถให้ความเห็นใจกับคนอื่นได้ แสดงว่าเรามีพลังเหลือเฟือที่จะแบ่งปัน แต่เมื่อเราต้องการความเห็นใจจากคนอื่น แสดงว่าเรากำลังขาดแคลนพลังภายใน ฝึกให้เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจ มากกว่าคนที่ต้องการแรงบันดาลใจ คนที่แกร่งจะกลายเป็นแหล่งพลังให้คนอื่น ไม่ใช่คนที่ต้องการไปดูดพลังจากคนอื่น คนที่แกร่งจะเป็นคนที่คนอื่นมาขอคำปรึกษา ไม่ใช่คนที่ต้องไปขอคำปรึกษาจากคนอื่น ในอนาเล็กของขงจื้อมีข้อความว่า คนที่แกร่งจริงไม่ต้องการใครมาพิสูจน์ความแกร่ง คนที่ฉลาดจริงไม่ต้องการใครมาชื่นชมความฉลาด เพราะความแกร่งที่แท้จริงมาจากภายใน ไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก ความมั่นใจที่แท้จริงมาจากการรู้จักตัวเอง ไม่ต้องการการยอมรับจากคนอื่น ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการทำงานหนัก ไม่ต้องการการเห็นใจจากใคร เมื่อเราแกร่งพอแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เราจะไม่โทรหาใครเมื่อเจอปัญหา แต่เราจะเงียบ คิดแล้วแก้ไข เราจะไม่อยากให้ใครเข้าใจเราเมื่อเจอความลำบาก แต่เราจะเข้าใจตัวเองแล้วก้าวผ่านไป เราจะไม่ต้องการความเห็นใจเมื่อล้มเหลว แต่เราจะวิเคราะห์ เรียนรู้แล้วลุกขึ้นใหม่ นี่ไม่ใช่การเป็นคนเย็นชาหรือไร้ความรู้สึก นี่คือการเป็นคนที่มีความรู้สึก แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นควบคุมชีวิต นี่คือการเป็นคนที่เจ็บได้ แต่ไม่ยอมให้ความเจ็บนั้นทำลายตัวเอง นี่คือการเป็นคนที่รู้จักรักตัวเอง โดยไม่ต้องการให้คนอื่นมารัก จงจำไว้ว่า ความต้องการความเห็นใจเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ การไม่ต้องการความเห็นใจเป็นสัญญาณของความแกร่ง คนที่แกร่งที่สุด คือคนที่สามารถเดินผ่านความมืดมิดได้คนเดียว โดยไม่ต้องการใครมาส่องไฟให้ ความแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการไม่เจ็บ แต่มาจากการเจ็บแล้วไม่ต้องการให้ใครมาปลอบ ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการล้มเหลว แต่มาจากการล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาเองได้ ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสงสัยตัวเอง แต่มาจากการสงสัยแล้วหาคำตอบด้วยตัวเอง คุณจะไม่ต้องการความเห็นใจจากใคร เมื่อคุณแกร่งพอ แต่การจะแกร่งพอนั้นต้องเริ่มจากการหยุดขอความเห็นใจตั้งแต่วันนี้ คุณพร้อมที่จะเริ่มสร้างความแกร่งจากภายใน แทนที่จะหาความเห็นใจจากภายนอกแล้วหรือยัง